เพื่อนๆ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องตัดกิ่งกระโดงของเอบิวครับ ซึ่งเราจะตัดครั้งแรก ต้นนี้ทรงพุ่มเขาจะประมาณนี้ ถ้าเราจะตัดเขาจะไม่ขึ้นทางกิ่งกระโดง จะขยายทางข้างครับ ให้ต่อการจัดการครับ ตัดทิ้งอย่าเสียดายครับ ต่อไปเขาจะขยายออกข้าง เพิ่มกิ่งก้านสาขาเยอะครับ ดูครับทรงพุ่มเขาจะขยายออกข้าง ให้ต่อการจัดการตามมาทางนี้ครับตากล้อง ครับ หลังจากตัดครั้งแรก กิ่งข้างจะขยายครับ อีกสักแป๊บหนึ่งก็ตัดครั้งที่สองประมาณนี้ มาดูตัวนี้ครับ ตัดครั้งแรก ขยายทรงพุ่มเขาจะ อันนี้ก็ตัดช่วงนี้เลยครับ อย่าไปเสียดาย ช่วงนี้ก็ตัดได้ หลังจากนี้ก็จะขยาย กว้างออกทางข้าง มาดูอีกต้นครับ หลังจากตัดมาสักแป๊บหนึ่ง ดูครับเพื่อนๆ ตัด ครั้งแรก อันนี้อย่าไปเสียดายครับ ไว้ก็เกะกะ ก็ตัดไป ทิ้งไปเลยครับ ตัดทิ้งไปแล้วก็ตัดอีกครั้งโดยประมาณนี้ ทำให้มันโปร่งแมลงก็ไม่เยอะ ดูครับดูที่ขอบครับ ประมาณกิ่งนี้เราเลือกตัดจะขยายข้างอีกเยอะ ครับ ไอ้กิ่งนี้ค่อยตัดก่อนครับ อีกสักประมาณอีก2 เดือนค่อยตัดมาดูมุมนี้ครับ เอเบลเป็นผลไม้ตัวใหม่ เราก็ปลูก ใหม่ด้วยครับ ดูครับประมาณนี้ ให้ดูกิ่งข้างหรือว่ากิ่ง ทางใต้เรียกกิ่งจัดประมาณออกทะแยงซ้ายขวา กิ่งโน้นก็ตัดประมาณช่วงนี้ครับ ดูครับ อย่าเสียดายครับ ให้ต่อการจัดการเก็บลูกห่อผล ให้ครับมาดูครับก็ประมาณนี้ ต่อไปกิ่งเขาจะใหญ่และก็ขยายออกข้าง ครับ ต้องแต่งกิ่งไปเรื่อยๆดูครับหลังจากการตัด ครั้งแรกครับตอนนี้ ตัดครั้งแรก เดี๋ยวก็ตัดครับเดี๋ยวเวลาจะเพิ่มอีกเยอะไปดูมุมอื่นก่อนครับ หลังจากตัดไป3 เดือนกว่า ดูครับกิ่งเขาจะ ขยายออกทางข้างไอ้เดี๋ยวไม่เอาบันไดมาไอ้มุมนู้นต้องตัดอีกครับไอ้ช่วงนี้ดูครับช่วงนี้ก็ต้อง
ตัดเลย
เดี๋ยวก็ตัดไอ้มุมนี้เลยครับตัดทิ้งไปเลย แลกเปลี่ยน ประสบการณ์พูดคุยกันได้นะครับ อย่างต้นนี้ ออกดอกแล้ว ก็ประมาณตัดครั้งแรกมาก่อนแต่ต้นนู้นเราต้องตัดเดี๋ยวเอาบันไดมาขึ้นตัด
ถ้ามันสูงต้องใช้บันได
ครับต้องใช้อยู่ที่ประมาณ2 เมตรให้ต่อการจัดการ ไป อย่างต้น ขนาดนี้เราไม่ตัดครับ
อันนี้เป็นต้นทาบกิ่ง
ถ้าผิงครับ
ออกดอกเพียบ แต่ต้นเล็กไปหน่อย
นี้ ตามฟอร์มก็ออกมาสวยข้างซ้ายข้างขวาตามหลักการเลยช่วงนี้ถ้าเราจะต้องตัดช่วงนี้แต่ จะไม่ตัดครับ เพราะเป็นต้นสายพันธุ์ดีรสชาติดีเปลือก
เก็บยอดไว้ขยายพันธุ์
บาง ครับไว้เอายอดไว้เสียบข้างแล้วก็เสียบกิ่งครับ
นี่ค่ะ
มาดูเส้นครับตากล้อง
ต้นนี้ก็เป็นต้นเสียบยอด
มา
สายพันธุ์ดี
ใส่ที่ตัด เริ่มจากการเสริมความมั่นคงด้วยดูครับ
อันนี้เสริมราก
หลังจากนี้ ก็ตัด ไว้ประมาณ1กิ่งครับ ให้มันติดแล้วก็ประสาน ตัดไว้ประมาณ1กิ่ง ประมาณนี้ สูงเลย อีกประมาณ2 วันเราจะมากรีดครับ มากรีดเพื่อให้อากาศ แล้วก็ประมาณอีก15 วันก็ตัดทิ้ง โดยไม่ตัดไอ้นี่คือตัดเพื่อให้มันแตกยอดขึ้นครับ
นี่เปลี่ยนยอด
จากการเสียบข้างก็เหมือนกับทุเรียนนะครับ ครับเพื่อนๆ ถ้ามันสูงเกินยากต่อการจัดการครับ ไม่ปลอดภัยด้วยครับ อันนี้ตัดออกให้ดูเป็นสังเกตครับ ถ้าสูงเกินจัดการยาก
อุ้ยทุกกิ่งอื่น
กินข้างโน้นเดี๋ยวค่อยใส่ขัดครับบันไดไปครับ ครับเพื่อนๆ อย่าไปเสียดายครับ จริงเราเอามาตัดแล้วก็ เอาไปเสียบยอดดูครับ ได้หลากหลายเสียบยอด เดี๋ยว อีกคลิปหน้า เดี๋ยว การตัดกิ่งกระโดง จะทำให้ทรงพุ่มมันเตี้ยแล้วก็ให้จัดการให้ในการห่อผล ถ้าเราปล่อยโดยธรรมชาติมันจะสูงชะลูดยากต่อการจัดการ ครับเพื่อนๆแลกเปลี่ยน เอบิวเป็นผลไม้ตัวใหม่ครับ รสชาติอร่อยและก็เป็นอยู่ตลอดทั้งปี ครับเพื่อนๆ ช่วยกดเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวนคุณชายเอบิวครับ